พอหยาดน้ำฝนมันร่วงปล่อยย่อยยับเริ่มลงมาจับใบละมอ เสียงดังปอเราหนาวจุ่มแม่นากาตุกคุ้มก่อน เทศกาลในปังซาเมฆมันลอยกว้างอยู่กลางนภาบน หยาดน้ำฝนเป็นละอองที่ตกมาตองเรนู กระผมนำสำเนียงเสียงปีซอขึ้นกรอกครับ โอวานวับแววกำลงแล้วดนตรีนั่ง ไงพอฟังกันเพราะอู นำรูปนั่งบริการท่านผู้ดูได้พอรู้ลวดลาย เพราะมองดูไกลๆคน เชิญเธอกลับมารับความสำราญนี่นี่ท่านนั่งเมื่อฝากฟังมิตรผู้ดู พี่น้องรู้ด้วยเหตุผล ก็จะรับความสำราญ ผมบริการมิตรมวลชนเราก็เริ่มต้นในบทนิทาน โอเรามอบเป็นผลงานนิยาย โอจะมอบเป็นผลงานของนิยาย เสียงสะอื้นจากบ้านเชียง ครับนี่คือสาระนิยายที่กระผมจะมอบหมายเป็นความสุขความบันเทิง พี่น้องครับนับช่วงเวลาต่อแต่นี้ไปเราก็เข้าสู่บรรยากาศ หรือโลกของหนังตะลุง กระผมจะขอเริ่มต้นในจุดหรือฉากแรกของนิยายเรื่องนี้ณสถานที่ตรงนี้คือดินแดนของนครสักการาครับท่าน องค์ราชาวัชรพลและพระแม่เจ้าศรีรัตนา ทั้งสองพระองค์ได้ปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินมาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม เหมือนพ่อแม่ที่ปกครองลูกพี่น้องประชาชนมีความทุกข์มีความเดือดร้อนก็สามารถนำมากราบถวายฎีการ้องทุกข์เหมือนลูกที่ ร้องทุกข์กับพ่อกับแม่ พระองค์มีพระราชธิดามีพระราชธิดาทรงพระนามว่าองค์หญิงเรวดี แต่ในเวลานี้องค์หญิงเรวดีไม่ได้เสด็จลงสู่ท้องพระโรงหลวง เนื่องจากว่าได้มีตัวแทนจากตำบลชนบท เดินทางเข้ามาเพื่อถวายฎีการ้องทุกข์ถึงปัญหาความเดือดร้อนในชีวิต พระองค์ได้ทรงพิจารณาและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เบิกตัวบุคคลที่เดินทางเข้ามา เพื่อจะกราบถวายฎีการ้องทุกข์ต่อพระองค์ได้ บัดนี้ ท่านมหามาตย์ก็ได้ สนองพระราชโองการ ได้นำตัวบุคคลที่เดินทางเข้ามา บุคคลนั้นเป็นใครและมีความเดือดร้อนด้วยเรื่องอะไร ครับพี่น้องครับ จุดเริ่มต้นในสารนิยายเสียงสะอื้นจากบ้านเชียงเราเริ่มกันตรงนี้ครับท่าน พี่น้องติดตามหาความเข้าใจความสุขความสำราญในรายละเอียดของสารนิยายนับแต่เวลาบัดนี้กับท่านผู้ชมที่เคารพ โอ้เราจะขอประเดิมหรือเริ่มสักการะ เหล่านี้คือนามของมหาประเทศ เราจะขอประเดิมเริ่มที่สักการะมหาประเทศ ทินนาเกตกว้างใหญ่อาณาจักรพระองค์แผ่ไพศาล องค์ราชาวัชรพลผู้ปกป้องกลองสิงการเป็นผู้ผ่านราชสมบัติ ที่ทรงขัตติยา คอยบำบัดทุกข์และเสริมสุขในอาณาจักรทรงเป็นหลักของปวงชน เพื่อให้ทุกคนสุขกันสา ด้วยควันเจ้าองค์ราณีศรีรัตนาปองโซภาวงภัก ของเธอดุจจันเป็น ด้วยวันนี้มีตัวแทนเข้าสู่ราชอาณาจักร ซึ่งเป็นหลักของประชานิกราทุกเข็น เพื่อดับร้อนป้อนกลายง่ายลำเค็นอดทรงตามประเด็นของตัวแทน เราที่สู้ดินแดนสักการะ ออกวันเออสักการะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะพระยามีพ้นเกล้า ตามความเดิมที่ข้าพระพุทธเจ้าได้นำความมากราบบังคมทูลพระพระองค์ได้ทรงทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า ได้มีพี่น้องประชาชนซึ่งเดินทางมาจาก ย่านตำบลชนบท มีความประสงค์จะเข้ามาถวายฎีการ้องทุกข์ถึงปัญหาความเดือดร้อน และพระองค์ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้าได้เบิกตัวบุคคลผู้นั้นเข้ามาณบัดนี้ พี่น้องที่ได้เป็น ตัวแทนนำความทุกข์เดือดร้อนมากราบถวายบังคมเพื่อจะถวายฎีการ้องทุกข์ก็ได้เข้ามาถึงหน้าพระที่นั่งตามพระประสงค์แล้วพระเจ้าค่ะ หวัดดีท่านอำมาตย์ เขาคงจะหมายถึงบุคคลคนนี้พระเจ้าค่ะ เขามีความเดือดร้อนด้วยเรื่องอะไร ท่านอำมาตย์ได้ถามกันแล้วยังว่าเขามีความทุกข์เดือดร้อนด้วยเรื่องอะไรบ้างล่ะ ในเบื้องต้นข้าพุทธเจ้าก็ได้ถามแล้วพระเจ้าค่ะแต่ ท่านตัวแทนมีความประสงค์ที่จะ กราบทูลถวายฎีกาต่อพระองค์ ข้าพุทธเจ้าจึงไม่ได้รับทราบรายละเอียดพระเจ้าค่ะ อ๋อนั้นก็ให้เขาเข้ามาสินะ เราพร้อมที่จะรับฟังปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนของเขา รับด้วยเกล้า เออบัดนี้พระองค์ได้มีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมท่านมีปัญหาเดือดร้อนในเรื่องอะไรก็รีบ นำปัญหาของท่านก็ไปกราบ บังคมทูลมันเป็นโอกาสที่หาได้ยากที่สุด นี่โชคดีของท่านมาก มาถึงว่าตอนนี้นั้น สามารถจะนำความเดือดร้อนเข้าไปได้ได้แล้ว ครับขอบคุณมากเลยไม่รู้พูดถูกเราไหม แต่อยู่บ้านมันเหลืองนึง มาถึงตรงนี้มันจากสั้นๆนี่ ครับจะไหว้บังคมองค์ราชาเออหวัดดีท่านตัวแทน เดี๋ยวกัน สวัสดีนูกันเนี่ย เดี๋ยวท่านท่านฮะ ท่านได้เตรียมคำพูดคำจาอะไรมาแล้วยังอ่ะ ที่จะกราบทูล เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาพูดไปตามปกติ <laughs> น่าสงสารนะทูลกระหม่อมนั่นก็มีเสาอะไรติดอยู่บนศีรษะด้วยนั่นน่ะ ไงเหลืองมัน ท่านชื่ออะไรเนี่ยชื่อพูนเหมือนกันชื่อพูน เป็นผู้ใหญ่บ้านครับอ๋อเป็นผู้ใหญ่เงากลางอ๋อผู้ใหญ่พูนเหรอคะครับ ท่านเดินทางมาจากไหน เดินทางมาจาก ตำบลบ้านเชียงเหมือนกันครับอ๋อตำบลบ้านเชียง ห่างไกลจากนครสักการะหลายกิโลไหมผู้ใหญ่ ตำบลบ้านเชียงของท่านน่ะ มาสามกิโลเราไม่ได้จังไม่แล้วนี่ เอาเถอะมีปัญหาด้วยเรื่องอะไรก็ว่ามานะ น่าสงสารนะทูลกระหม่อม ดีแล้วถือว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นตัวอย่างความเดือดร้อนนั้นคือเรื่องอะไรและมีปัญหายังไง โอ้คือความเดือดร้อนนี้พระเจ้าค่ะเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทุกคนในตำบลบ้านเชียงนั่นแหละ ในที่สุดก็เขาให้ กับผมนี้ได้เดินทางมาเป็นตัวแทนได้เดียเลยเงินทองเป็นการรถการเรือมาโอ้ดีมาก ปัญหานั้นมีอะไรบ้าง ปัญหามีมากมายครับโดยสรุปโดยสรุป โดยสรุปแล้วก็มีอยู่ประมาณสามข้อใหญ่ๆข้อที่หนึ่งอะไรล่ะจ๊ะ ปัญหาข้อที่หนึ่งที่พี่น้องมีความทุกข์ยากกันที่สุดก็เกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากิน คือรายได้และรายรับมันไม่เท่ากันครับ โอ้รายได้และรายรับนั้นไม่มีเท่าเทียมกันไม่เจ้ากาโอ้ รายได้เป็นยังไงผู้ใหญ่ คือพี่น้องที่ตำบลบ้านเชียงมันรายได้มันน้อยครับรายได้มันน้อยแล้วรายรับล่ะ โอ้แห่งเดียวกันเช่นเรา อะไรนะคะรายรับกับรายจ่ายละมั้งรายรับรายจ่ายเนี่ยไม่ใช่รายได้รายรับไม่ได้ไม่รู้ คืออันนี้นะปัญหาของความเป็นอยู่ทางด้านเศรษฐกิจ มันก็มีความทุกข์ยากกันทั่วโลกนะ ขอให้พี่น้องประชาชนนะ ได้อยู่อย่างประหยัดแล้วก็ทาง หน่วยงานของทางนครสักการะก็ดูแลพี่น้องมาโดยตลอดไปเอากา และเรื่องที่สองอ่ะ เรื่องที่จ้องก็คือเกี่ยวกับเรื่อง การ สุขภาพกับการทำมาหากินอะไรต่างๆเหล่านี้อืม และเรื่องที่สามนะจ๊ะเรื่องการรักษาพยาบาลเรื่องการศึกษาอะไรเหล่านี้พระเจ้าค่ะ โอ้เอาเถอะ ดีแล้วที่ท่านผู้ใหญ่ได้นำเรื่องราวมาได้รับทราบ น่าจะปูนบำเหน็จรางวัลผู้ใหญ่นะ มีโล่มีเหรียญมอบเป็นโล่ดีเด่นก็ยังดี เราก็ไม่ได้เตรียมเอาไว้ส่งเอาไว้ทีหลัง แต่เอาเถอะผู้ใหญ่มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะจะมอบรางวัลให้ผู้ใหญ่เป็นเงินสดสักจำนวนหนึ่ง นี่นำไปใช้จ่ายส่วนตัวนะผู้ใหญ่นะ คือมอบให้ผู้ใหญ่โดยเฉพาะแหมเอ้ยไม่รู้ได้กี่แสนวันนี้พ่อเจ้าคุณเอ้ย พระองค์ในทรงพระกรุณาเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะพระเจ้าค่ะ เราจะมอบรางวัลให้ผู้ใหญ่เป็นจำนวนเงินสดทั้งหมดเนี่ยนะผู้ใหญ่รับไปเถอะทั้งห้าสิบบาทนี่แหละให้หมดทั้งนั้นนะ ครับได้ป่าไปใช้จากไว้ครับเพื่อจะได้เป็นเกียรติประวัติชีวิตว่าพระองค์ได้ทรงพระราชทานให้ตั้งห้าสิบบาทผู้ใหญ่มานี้สิ และก็นี้อีกห้าพันพระเจ้าค่ะจะไม่แรงนั้นห้าพันนู้ใหญ่ไหนเดียว กระหม่อมทูลลาและจะไปบอกพี่น้องประชาชนว่าพระองค์ได้ทรงพระเมตตากรุณาแล้ว มีปัญหาอะไรก็เข้ามาได้เลยทุกเวลาบ้านเมืองนี้เราถือว่าเป็นบ้านเมืองของพี่น้องประชาชนทุกคนร่วมกันดูแลร่วมกัน แก้ปัญหานะท่านผู้ใหญ่พระเจ้าค่ะเรากระหม่อมทูลลาพระเจ้าค่ะ เออนี่ท่านอมาตย์ดูแลหน่วยงานทุกหน่วยงานให้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดนะ ไม่อย่างนั้นแล้วปัญหามันไม่สิ้นสุด ข้าพุทธเจ้ารับด้วยเกล้าเดี๋ยว โอ้เราพระจอมวังรับสั่งความ เราเพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ อยู่ระหว่างที่พระองค์จะทรงพัฒนา ในนครสักการะได้สุขี ทรงกำจับผู้ร่วมบริหาร เหล่านั้นในพระบุรีแล้วตั้งสักตีสักการะ พอแล้วกระผมจากการค้านิยาย